อาแถวนี้เดินมาแล้วปัดแถวมาตรงนี้ แถวอื่นอย่ายุ่งแถวอื่นอย่ายุ่งอย่ายิกยับ วางสัมภาระเสร็จแล้วปัดท้ายแถวมาตรงนี้ วัตถุมงคลมาตรงนี้ซ้ายมือที่กำลังเทศ จำหน่ายวัตถุมงคลให้กับทางวัดอยู่ ปัดท้ายแถวมาตรงนี้จ้ะ อย่าลืม ท่านที่มีรอบเดือน กับมีท้องมีน้องอ่อนๆไม่ต้องอาบ นะ อาปัดมาตรงนี้จ้ะ อาปัดท้ายแถวมาตรงนี้
ขยับมาเลยพี่
ใจโล่งๆนั่งลง
ขยับตามเลยครับ
ข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือวางให้ดี
ไปที่ชิดเลยครับ ตั้งแถวมาทางขวาหน่อยพี่เดี๋ยวกลับมารองเท้าให้
ทีผมพูดตั้งนานไม่มีใครถ่ายนะยกออสโวยวายหน่อยถ่ายรูปเป็นหลักฐานเฉย ความหลอนผิดกันนะ อ่ะค่อยๆมานะท่านที่มีบัตรสีชมพูนะเตรียมตัว อ่ะใส่ไป อ่ะแถวนี้เตรียมตัวให้ดี วัตถุมงคลด้านนี้เรียนเชิญได้ ดูทรงแล้วนะอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วนิมนต์ท่านฉันเพล ฉันเพลเสร็จเจิมมือต่อวันนี้ไม่ต้องพักกัน คิดโอให้ชั่วโมงละสองร้อย ได้โออ่ะเรา ไม่ได้ วันนี้หัวอกเดียวกัน อาแถวต่อไปเตรียมตัว เอ้ วางสัมภาระเสร็จแล้วปัดท้ายแถวมานี้ รองเท้าวางไว้ เข้าแถวให้เรียบร้อย
อันนี้มาเนี่ย
ง่ายๆมีปัญหา แถวหลัง ท่านที่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนอาบน้ำมนต์นะ มาถวายพระตรงนี้
เอาตั้งแถวมาทางนี้เลยพี่
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารอเลย
อ่า ตั้งแถวเรียงหนึ่งเลยครับ
ปัดท้ายแถวมานี่ ปัดท้ายแถวมานี่
ตั้งแถวเรียงหนึ่งเลยพี่
เออตั้งแถวไป เอาอะไรละเธอ
ตักเลย
อาบน้ำมนต์เสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ
ขยับเออ
ไปตอนไปรอมีบัตรสีเขียวเจิมมือนะไปนั่งรอตรงนู้น
เดี๋ยว เดี๋ยวก็มาเอาได้ป่ะพี่รีบกลับเปล่า พี่รีบกลับเปล่า
หรือไปเดินหาอะไรกินก่อนวันนี้ใจร่มๆไม่ต้องรีบ เราจะอยู่เดี๋ยวคืนนี้มีหนังให้ดูด้วย นะคืนนี้เดี๋ยวมีหนังให้ดูจอมาแล้ว ช่องเจ็ดช่องสามอะไรก็เปิดมาดูกัน ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวไม่สบาย
อ่าทิศมาทางขวาหน่อยครับ
อะไรอีกแล้วตาเหลือกตาลาย
ไปเก้า
ไปทำบุญผ้าป่าสามัคคีเดี๋ยวบ่ายๆจะทอดเลยได้บุญเอาบุญไปฝากแม่ เออ วันนี้มีโอกาสแล้วมาทำบุญกันนะ ทอดผ้าป่า นะหรือว่าทำบุญซ่อมเมรุ
มานี่เลยใครพร้อมมาเลยครับ
เรียนเชิญ
ไปพร้อมไปเลยไม่ต้องต่อแถวหรอก
ใครพร้อมยืนเลยนะครับ
ใครพร้อมยืนเลยครับ
ครับผมเข้าแถวเลยครับ ทางแถวเรียงหนึ่งครับพี่
ปัจจัยถวายพระไปเลย เข้ามาแถวนี้ อย่าไปแทรกเขาไม่ได้นะ
บรรยากาศที่รดน้ำมนต์นะผู้ชมนะ ช็อตช็อตเลย บรรยากาศนะ
วัตถุมงคลนะ ด้านนี้ เรียนเชิญ ของดี นะ
อันนี้ใกล้ใกล้จะหมดแล้วผู้ชมยุบไปเยอะแล้วยุบไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วผู้ชมนะ
อ่ะดอกไม้ธูปเทียนอาบน้ำมนต์มาตรงนี้จ้ะ วันนี้วันพระ ขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า นายกชวนทำบุญทอดพระป่าสามัคคี ทำเลย โอเควันนี้ทำซัก ทำบุญเพื่อแม่ของเรา อ่า ใช่ ถ้าเป็นชายไทยก็บอกว่าบวชให้พ่อแม่
นี่บรรยากาศอย่างนี้นะ
ให้แก่ผู้มีพระคุณพอแค่นี้พอเดี๋ยวนายกติดใจติดติดต่อยุ่ง อันนี้เชิญชวนทำบุญนะวันนี้มาทำบุญให้แม่นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนถวายพระได้เลยจ้ะ ทำบุญหนึ่งร้อยบาทแจ้งด้วยเดี๋ยวพระเดชพระคุณเจ้า ให้สมเด็จวัดระฆัง เอาไว้เป็น บูชา ปักวัดพระป่า ไปเปลี่ยนชุด ถวายพระ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุด แล้วก็มานั่งรอ บัตรสีชมพูพระเดชพระคุณเจ้าจะให้ เพื่อเป็นการสัญลักษณ์ว่าเราจะมาอาบน้ำมนต์ บัตรสีเขียว เบัตรเจิมมือถือเอาไว้ให้ดีอย่าให้หายเดี๋ยวจะเรียกตามคิว ทำบุญหนึ่งร้อยบาทพระไปเลยจ้ะ แจ้งด้วยเดี๋ยวมีสมเด็จวัดระฆังให้ ไอ้หนุ่มไปเปลี่ยนเสื้อผ้าน้องผู้หญิงมาตรงนี้ สมเด็จวัดระฆังหนึ่งองค์เอาไปจ้ะเก็บไว้ เข้าบุญ ทำบุญให้มันนี่แหละทำแล้ว มีของดีให้ด้วย อยากทำอะไรว่ามา สร้าง สร้างซ่อมเมรุซ่อมเมรุ เออใช่ไหมเออ เอออันนี้ซ่อมเมรุ อันนี้ทำบุญให้แม่ อ่ะใส่ไปเลยอันนั้นซ่อมเมรุเผาศพ อันนี้สงในการซ่อมเมรุเผาศพ เขาเรียกว่าเหมือนการทำบุญบริจาคโลงศพ นะอันนี้สงแรง นะการสร้างเมรุสร้างเตาเตาเผาศพ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่เขาอาบน้ำมนต์นะอาบน้ำมนต์
ด้านนี้เรียนเชิญได้
ที่วัดหูช้าง
อ่าค่อยๆขยับเข้ามานะเดี๋ยวดูแล้วน่าจะมีอีกสักหนึ่งชุด
ค่อนข้างจะเยอะ
ในการอาบน้ำมนต์ นะครับเรียนเชิญค่อยๆมา ไม่ต้องรีบ
อ่า
มีงานแต่งแล้วไปลงเลย
ตอนนี้อยู่วัดหูช้างนะผู้ชมนะวัดหูช้างที่
อ่าเรียนเชิญ วันนี้วันดีวันแม่แห่งชาติ เรามาร่วมด้วยช่วยกัน ทำบุญให้กับแม่เรา
ครับบรรยากาศที่วัดหูช้างนะครับอาบน้ำมนต์นะผู้ชม นะ นี่บุญนะครับท่านผู้ชม ใครชมอยู่ก็ให้ได้บุญใครชมอยู่ก็ ให้เกิดโชคครับ เกิดโชคให้ เป็นความสำเร็จ
ตัวอย่างที่ดีพาคุณแม่มาน้ำมนต์
ตั้ง มาให้
ตรงนี้
ตั้งใจนะให้ทำ
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทแจ้งด้วย
ดี
ทอดผ้าป่าสามัคคี
ก็จะได้อยู่ที่วัด
วันนี้เดี๋ยวต้องแดงๆเราจะทอดเลย
เป็นบรรยากาศ
พี่สาวมี
นะครับที่ที่นี่ที่
สมเด็จพระระฆังมอบให้พี่สาวด้วย
วัด ถือว่า
เสียบไปเลยหนึ่งร้อย เป็นประธานคุณพี่สาวเอาเป็นประธานนะ
อย่าลืม
ทั้งสองท่านเลย
ช่วยแชร์
เสียบไปเลย
สิ่งดีๆด้วยกันแล้วกัน
เดี๋ยวรับตรง
จะได้ดู นะครับ บรรยากาศชื่นใจเลยในวัดท่านผู้ชมยังเหลือคนอีกเยอะนะยังเหลือคนอีกเยอะ
ค่อยๆขยับเข้ามานะ ไม่ต้องรีบวันนี้เราอยู่ด้วยกัน
ยังแมสนะยังเหลือคนอีกเยอะท่านผู้ชมนะที่ชมอยู่ที่วัดหูช้าง
วันนี้พระอาจารย์ทำโต ไม่ไปไหนแล้ว
นะครับท่านผู้ชมวันนี้คนเยอะนะใส่แมสกันนิดนึงนะพอดีคนเยอะมากก็เลย
เสียบไปเลยพระขึ้นมาแล้ว นั่นแหละจะรับพระไป
ขออนุญาตใส่แมสกันนิดนึงนะท่านผู้ชมทักทาย
ไปเลี่ยมพลาสติกให้ดี เพราะว่าเป็นเนื้อว่าน เก็บเอาไว้
แม่วางตรงนี้สิ
ดอกไม้ธูปเทียนที่กราบน้ำมนต์นะเชิญเลยด้านนี้
วางวางแถวนี้ดิเขาเดินออกมาทางนี้
วัตถุมงคลเตรียมเชิญ เตรียมไว้ให้แล้วจัดไว้ให้อย่างดี รับรองไม่ผิดหวัง เอาอะไรจะรวยพรุ่งนี้
วันนี้พามาดูอ่างน้ำมนต์นะ
ติดหน้ารถติดบ้านติดอะไรก็ดี
โอเค โอเค
แผ่นละหนึ่งร้อยบาท ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
เวสสุวรรณจำปา
ใช่
กำไร กำไรทองกำไรเงินมีทรัพย์มีกำไรเข้าตัวเรา เอาอะไรแจ้งได้ เดี๋ยวจะจัดให้อย่างสวย พี่ชายเอาอะไรเวสสุวรรณสองร้อยบาทของดีวัดหูช้างเก็บเอาไว้ เตรียมเชิญด้านนี้วัตถุมงคล เดี๋ยวจัดให้อย่างสวยหนึ่งร้อยบาทจากพี่สาว ใส่ขันไว้ กุมารเพชรสามร้อยอ่าอันนี้หนึ่งร้อยใส่ไป ขอบคุณพี่สาวมาก อ่าพี่สาวคนนี้ทั้งหมดกี่อย่างจ๊ะ สองอย่างกุมารเพชรสามร้อยอย่างหนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยจ้ะ หนึ่งอันนี้กำไรจากกำไร ก็ปีชงแก้ชงได้อะไรก็ได้อาทรให้ ทอนหกร้อยให้พี่สาวเขา เหมือนกันสีแดงสีเขียว เดี๋ยวทอนให้พี่สาวหกร้อยอ่ะพี่สาวทอนหกร้อย อ่ะที่เหลือมาตรงนี้อย่าไปตรงนู้นตรงนี้ตรงฉันที่ที่มาตรงนี้อ่ะตรงนี้ว่างมาขออนุญาตให้เป็นขั้นเป็นตอน นะคุณแม่เอาอะไรคว้าไปเลย เอออย่าลังเล ลุยของดีเสียบต้นนู้นนะวัตถุมงคลนะเชิญด้านนี้ เรียนเชิญได้ นะเดี๋ยวพี่กำนันเทพ แนะนำให้กูรูผู้รู้ เรียนเชิญนะ อาด้านนี้สบายตัวไปแล้วอาบน้ำมนต์กันเงียบกิ๊บไปเลย เมื่อกี้ก็จะวุ่นวายสักนิดหนึ่งเพราะว่า สองรอบก็น่าจะพันกว่า พันกว่าสบายไปแล้ว เดี๋ยวดูแล้วดูตรงแล้วน่าจะนั่นแหละ ฉันเพล นะท่านที่ทำบุญวันนี้เดี๋ยวฝ่ายแก่ๆนะฝ่ายแก่ๆจะทอดผ้าป่าเรามาอยู่ร่วมกัน เดี๋ยวโรงครัวเดี๋ยวจะเปิดและเลี้ยงวันนี้มีอะไรเลี้ยงหลายอย่าง นะมีท่านผู้ใจบุญนำข้าวมาด้วย เดี๋ยวทานอาหารพร้อมกัน คุณแม่ทำบุญตามอัธยาศัยเดี๋ยวฝ่ายแก่ๆจะ ทอดผ้าป่า หลวงพี่ตั้มเอาอะไรตั้งเยอะแยะเลย มาแล้ว สมเด็จวัดระฆัง เรียนเชิญ เอาอะไรละน้องสาว จะตกแต่งอยู่เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านเจิมให้ เดี๋ยวมาก่อนนะ เตรียมไว้ให้แล้วจัดไว้ให้
บรรยากาศที่อาบน้ำมนต์นะผู้ชมนะที่ที่วัดหูช้างนะครับตรงนี้
อ่านั่งที่เลยนั่ง อาเชิญ
เป็น พันกว่าพันกว่าคน รอบสองนี้ก็
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวมี
พันเจ็ด ถ้าเมื่อวานนี้สามพันท่านอาบน้ำมนต์นะผู้ชมนะที่
สมเด็จวัดระฆังไปด้วย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยไม่ต้องรีบ
หูช้าง นะครับ
วัตถุมงคลด้านนี้
ท่านไหนที่มีกิจกรรมดีๆที่จะให้เผยแพร่นะทางดอทคอมนะ
เรียนเชิญ นะ มีเยอะมีหลายอย่าง
มาบอกได้นะจะไปเผยแพร่
เก็บไว้บูชา
เรา follow
เอาไว้เป็นมงคลชีวิต
ไล ค์ทั้งวันละไม่ต่ำกว่าสองพันท่านนะ
วันนี้วันแม่ นะพาคุณแม่
สองแสนสามแสนคนดูคนกว่า
แล้วก็คุณแม่พาคุณลูกมานะเยอะแยะเลย
นะสองแสนคน บอกได้
นะเข้ามา
เราที่ไหน
จัดระเบียบดูให้เป็นคิวเป็นแถว
บรรยากาศนะก็มาอาบน้ำมนต์กันคนเฒ่าคนแก่คน
นะครับเรียนเชิญเรียนเชิญ
เด็กเล็กคนชรา
อาซ้ายมือที่กำแพงเพชร
ต่างๆนะหลวงพ่อน่าอาบทุกคนนะ
เข้ามา
เออให้เมตตาทุกคนนะที่มาอาบ
อยากได้วัตถุมงคลอะไรด้านนี้เรียนเชิญได้นะ
อาบน้อยอาบมากอาบไงก็อาบอยู่ดีนะทุกคนนะให้อาบ
ตรงนี้มีพระป่าทำบุญวันแม่ประธานหนึ่งร้อยบาท อ่าประธาน หรือว่าอยากจะทำบุญก็ทำไปเท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำกัดไม่จำ
นะเป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะที่หลายคนหลายท่านที่เข้ามารออาบ
จำเป็น เพียงแต่ว่าหนึ่งร้อยบาทจะพิเศษสักนิดหนึ่ง
อันนี้คนเยอะนะผู้ชมนะ
ท่านนายกเหนื่อยแล้วได้เดินมา
ที่ผมนั่งอยู่เนี่ย คนเยอะ
หาที่นั่งปกติ
ยังไม่หมดนะเรียกว่าเต็มโต๊ะเลยนี่อาบไปประมาณพันกว่าท่าน
นะทำบุญหนึ่งร้อยบาทม
นะยังเหลืออีกประมาณโอ้เป็นร้อยนะอันนี้จะเข้าช่วงเพลแล้วท่านผู้ชม
ี สมเด็จวัดระฆังมอบให้ สมเด็จวัดระฆังมอบให้
นะ ก็มาดูกันต่อนะที่ท่านอาบน้ำมนต์นะสายด่วนตรงนี้
คนที่จับน้ำมนต์
อาบใช้เวลาทีสองชั่วโมงยังไม่จบอ่ะอาบมากนะดูคนเยอะท่านอาบเยอะ
ดอกไม้ธูปเทียนมาตรงนี้ เห็นแล้วเดินมาหมด
นะท่านผู้ชมนะ นะครับ คนเยอะก็คนหลายคนก็เข้าใจคนละอย่างมั่งอะไรมั่งนะเป็นเรื่องปกติของคนทั่วไปที่เขา มาหลายกลุ่มนะเขาเรียกว่ามาจากพะเยามาจาก เอ่อขอนแก่นมหาสารคามนะ
เรียนเชิญจ้าเรียนเชิญ
มาทุกสารทิศเลย นะเรียกว่ามาทุกสารทิศเลยที่เขามาอาบน้ำมนต์นะหลวงพ่อท่านก็อาบให้ทุกคนเหมือนกันท่านใจดีท่านอาบให้ทุกคน นะไม่เหลือสักคนเลยถ้าใครอยากจะอาบก็มาถึงสี่โมงเย็นนะ ถ้าไม่กิจกิจติดกิจทำวัดอ่ะนะท่านก็อาบให้ทุกคน นะครับถ้าติดกิจทำวัดก็ต้องขออนุญาตนะครับไม่สามารถอาบได้มีภารกิจ
วัตถุมงคลด้านนี้นะเรียนเชิญได้สอบถามได้ ทำบุญหนึ่งร้อยบาทติดต้นพระป่าแจ้งด้วยนะพี่สาวนะ เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะมอบสมเด็จวัดระฆังให้
ยังเหลืออีก
เฉพาะที่เป็นประธานหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยังเหลืออีกหลายคนนะผู้ชม
อาบน้ำมนต์มาถวายพระตรงนี้
ยังเหลืออีกจำนวนมาก
เสร็จแล้วรับบัตรสีชมพูไปต่อแถวตรงนู้น เดี๋ยวให้นั่งคิว
นี้ไม่ต้องบอกนะมาจากกรุงเทพ
ค่อยๆขยับเข้ามา
นะมามานะผู้ชมก็มีทั้งทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เรียกมาครบ
ทำบุญหนึ่งร้อยบาท รับพระคุณมงคลไปด้วย
อืม
ส่วนวัตถุมงคลด้านนี้ค่อยๆมา
หมู่คนมากก็เป็นเรื่องปกติท่านผู้ชม
อ่ะค่อยๆมาขยับเข้ามา มาเรื่อยๆ ทำอะไรล่ะเธอ โอนไม่ได้จ้ะ วันนี้ผมไม่โอนที่คุยที่เอามาเทศไปอ่ะว่ามาคนไหนยังไงอะไรแบบไหน เรียนเชิญ เอาอะไรพ่อหนุ่ม ดีจิต ดีจิตไม่รู้สิ อ่ะใส่มาเลยครับ ดอกไม้ธูปเทียนใส่มาตรงนี้ คว้าไปเลย เดี๋ยวเหนียวซับ ไม่มองซะด้วย ไม่เอาแล้วคือ ร้อยเดียว เดี๋ยวเหนียวซับหนึ่งสองสาม ร้อย อย่าลังเล อย่าลังเล มาหยิบมาใส่มาร้อยเดียวเออแค่นี้เอง สี่ทุ่มสองร้อยบาทจ้ะ เออ อย่าช้าเออ เอามาหนึ่งร้อยใครไม่ เอาอีกชุดไหนอีกเลยจ้ะ อาหยิบไปสองร้อยอนุโมทนาบุญตรงนี้เสร็จแล้วอาตรงนู้นมาสาริกาหนึ่งร้อย มาจากอ่ะมาที่หนึ่งร้อยสาริกา เอาอะไรมาทางนี้จ้ะใครได้แล้วขออนุญาต อยากรอพระอาจารย์อย่างเดียวให้สามร้อยบาท เตรียมมือไว้อย่าง โอเคเดี๋ยวพระอาจารย์มาแล้วค่อยมาผม นะ เดี๋ยวพระอาจารย์ยังไม่เจอ อ่ะเธอว่ายังไงเสร็จแล้วตรงนู้นมาเอาอะไรจ้าเธอ อันนี้ยังเศรษฐีไม่โทรศัพท์
มีบรรยากาศในส่วนน้ำที่
มีจริงไม่รู้สิ
ก็คนเยอะเลย
ที่ พ่อเดี๋ยวรออาจารย์ ยังต้องรอพระอาจารย์พระนี้ไม่กินไม่เลยร้อยเดียว
เยอะ ก็คือการอาบน้ำมนต์นี่เราก็มีหลายอย่างบางคนก็อาบน้ำมนต์ให้หลวงพ่อต่อเวลาอาบน้ำมนต์ก็คือ
อะไร สองร้อยเธอเอาไป เอาไปติดเองที่จะให้เพียงทอนสามสามร้อย
ที่มีหลายหลายอย่าง
ให้น้องผู้หญิง
ก็คือ
ทอนสามร้อย
ได้นะครับที่เขาอาบกันอยู่ที่นี่ที่วัดหลวงตาเราจะพา
ใช่หลวงพ่ออาจารย์เพียงจัดให้เดี๋ยวทำให้ อันนี้เอาไปก่อน ดอกไม้ธูปเทียนที่จะเจอที่จะอาบน้ำมนต์นะ เรียนเชิญไปเข้าแถวได้ ตรงนี้วัตถุมงคลคาถาที่กำลังเทศระวังข้างหลังอาหารจะชนกระเด็นกระดอน ไปต่อคิวอาบน้ำมนต์ด้านนู้น ไปต่อตรงนู้นเลยจ้ะอาบน้ำมนต์ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปรอตรงนู้นได้เลยจ้ะ อ่าวางไว้ อ่ะ สีชมพูไปต่อคิวตรง
นี่อาบชั่วโมงนะยังไม่จบครับ
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทรับสมเด็จวัดระฆังนะติดต้นพระป่าประธานหนึ่งร้อยบาท อาเรียนเชิญ นะดูแล้วอาบน้ำมนต์ชุดนี้พระคุณเจ้าน่าจะฉันเพลเลย โควิดเยอะมาหรือยัง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบห้าแล้ว อาเรียนเชิญค่อยๆมา รอจากพระอยู่นู่นเลย ต้องรอต้องรอ เดี๋ยว หรือจะมาถวายหลวงพี่ดีกว่า ไม่เอานะ ไม่เอานะถวายก่อนก็ได้ แล้วแต่นะแล้วแต่พี่แล้วแต่พี่หลวงพี่ไปรับนิมนต์เลยพี่ครับรับนิมนต์โยมถวายก่อน เพราะว่ารอหลวงพี่มา
วันนี้คนเยอะฮะจนคนเขาก็รอถ่ายรูป หลายๆบรรยากาศแบบสบายๆนะ
หลวงพี่ตั้มไปรับนิมนต์
<coughs>
น้ำมนต์จะมือวางตรงนี้ ถวายเป็นชุดๆไว้ วางเป็นชุดๆปัจจัยใส่ซองให้เรียบร้อย ถวายเข้าไปตรงนี้อ่าถวาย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 นี่แหละจะได้เสร็จสมบูรณ์เออจะได้ไม่ต้องรออนุโมทนาบุญด้วยไปเลยเด้อ เข้าไป อาเชิญทำบุญหนึ่งร้อยบาทแจกด้วยนะ เสียบไปเลยก็จะมี สมเด็จวัดระฆังมอบหลวงพี่ด้านบน ไอหนึ่งที ไอสองที อ่าสมเด็จวัดระฆังด้านหลังเป็นชินบัญชรนะ เรียนเชิญอ่าหลวงพี่ทำบุญเลยพร้อมแล้ว
อ้าว เด็กมันไม่อาบก็ไม่น่าจะเอามันอาบอ่าลำบาก
เสียบ
ก็ติดเขาอีก
นะครับไม่ใช่อะไรเด็กอาบน้ำมนต์ เด็กอาบน้ำมนต์ ถวายเข้าเลยจ้ะ ที่ผู้หญิงอาบเออพระไปยัง
ก็หันหน้าเด็กออก
อายังอาบพระเลย สตรี มีรอบเดือนมีครรภ์อย่าอาบน้ำมนต์ เด็กเล็ก อย่าเพิ่งให้เขาอาบ ดอกไม้ธูปเทียนอาบน้ำมนต์มาตรงนี้อย่าดื้ออย่าดื้อ มาตรงนี้เออมาตรงนี้อย่าดื้อ วัตถุมงคล เรียนเชิญ ด้านนี้ มาเป็นคิวเป็นแถว มาเป็นระเบียบให้เรียบร้อย
นั่งมันก็ได้
อาบน้ำมนต์นะครับเข้ามาตรงนี้เลยนะนำดอกไม้ใส่ถาดปัจจัยใส่ซองประเคนพระพุทธเจ้านะรับบัตรอาบน้ำมนต์สีชมพูนะไปหาที่นั่งรอเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกนะ ทำบุญสร้างเมรุใส่ในขันนี้เลยจบอธิษฐานใส่ในขันนี้ต้องการวัตถุมงคลนะมาตรงนี้สงสัยถามได้นะ สงสัยถามได้ว่าเราต้องการอะไรต้องการจะเอาใช้อะไร
ตอนนี้อยู่ที่วัดหูช้างท่านผู้ชมนะวันนี้อาบพันพันกว่าคนนะพันเจ็ดพันแปดแล้วนะ
ขอหนุ่มๆสามสี่คนก็ไปยกขันน้ำมนต์ใหม่แล้ว
นะครับก็ถือว่าวันนี้ก็ไม่ต่ำกว่าเมื่อวานเมื่อวานสามพันกว่าคนนะครับที่ท่านอาบท่านผอที่วัดหูช้างครับท่านผู้ชมครับมาชมกันต่อครับ
มีไหมตรงนี้หนุ่มๆนะ จะการจะงานลูกรอหน่อยไป ลูกไปยกน้ำมนต์ให้ยกน้ำมนต์หน่อย ก็เหมือนกัน เพียงแต่เราจะชอบอย่างไหนก็นั่นเอง อันนี้มีจริงไม่รู้สิ้นอันนี้นะเศรษฐี หนึ่งร้อยบาทนะแผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะไปให้น้องนะสีส้มนะอ่าให้เด็กๆนะ นะเศรษฐีครับ อันนี้มีกินเดียว อ่ะ อะไรแจกเลยครับเพราะว่าผมอธิบายว่าพี่มาสามเที่ยวพี่ตัดสินใจแล้วพี่ก็ถามนะ อ่าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อย อ่า แต่ละหนึ่งร้อยครับแต่ละหนึ่งร้อย เป็นสองร้อยบาทที่
เออเดี๋ยว
รับจะอยู่นะครับต้องการวัตถุมงคลนะมาตรงนี้นะรีบเลยนะครับขอเชิญร่วมทำบุญนะเข้ามา
นะครับ สาธุสาธุนะใครที่สาธุก็ให้ร่ำรวยนะ
นะครับเพราะ แม่ที่กลับมาทำบุญให้แม่ของเราตรงนี้นะแม่นะมาร่วมทำบุญให้แม่ของเรานะ ตอนนี้มาทำบุญให้แม่ของเรากันนะสิบสองสิงหาวันนี้นะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะให้เปิดโรงทานนะวันนี้นะครับโรงทานมาจากบางใหญ่เบอร์เกอร์ตับเต่านะข้าวผัดผัดไทยนะมรกตนะมาจากบางใหญ่เรานะ แล้วก็ แถบนี้นะ กะเพรา น่าจะเป็นข้าวผัดกะเพรานะจากเทเวศนะมาหลายรอบแล้วเทเวศบางใหญ่ก็มาหลายเที่ยวนะนะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะอีกสักครู่หนึ่ง จะให้ออกโรงทานนะรออีกสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวรอให้ พระเดชพระคุณท่านอาจารย์หมอได้ลงอาบน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนนะนะ มาตรงนี้เลยนะด้านข้างนะเข้าแถวกลางเลยนะครับรับดอกไม้ใส่ถาดใส่ใจใส่ซองประเคนให้พระคุณเจ้าเลยนะครับรับปัดอาบน้ำมนต์เลยช่วงนี้เป็นช่วงอาบน้ำมนต์แล้วนะ ใกล้จะหมดแล้วด้วยเร็วหน่อยนะใกล้จะหมดแล้วหัวช้าเดี๋ยวไม่ทันนะครับช้าจะไม่ทันนะ เส้นละหนึ่งร้อยบาทครับคุณพี่เส้นละหนึ่งร้อยบาทนะ เลือกได้เลยครับเส้นละหนึ่งร้อยนะเส้นละหนึ่งร้อยบาทนะ สำหรับกำไรข้อมือนะครับ ได้ครับได้ครับ
เราเจอมือเสร็จอะใส่ไว้เรื่อย
ครับนี่ครับครับเข้าไปได้เลย ไปทางไหนครับ รอแป๊บนึง เดี๋ยวเราตรงนี้เดี๋ยวเราประเคนตรงนี้เลยนะ อะไร เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวรอให้อาบน้ำมนต์เสร็จก่อน